มาพี่น้องมากินข้าวบัดนี้ หลังจากต้มพะโล้เสร็จแล้วยายก็สิมากินข้าวมื้อนี้ยายขอเป็น ภาคกลางจักมื้อเด้อพี่น้องเด้อกินกับข้าวเจ้า มื้อนี้บ่กินข้าวเหนียว ใครก็กินหน่วย เจ้าของเฮ็ดแตกพี่น้อง กินสิละยายเสียสละ ของดีๆให้คนอื่นเจ้าของก็กินจั่งซี้ล่ะ <laughs> ก็มีไก่นี่น้องไก่จ้ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องข้าวเช้ายายแล้ว บ่น้ำหน่อยโพดบ่ มาซ้ำนี่แหละ คันเอาน้ำใส่ร้อยแล้วมันสิหวานโพด กินข้ามไข่เน้นๆเลยพี่น้อง ไข่ขาว แซ่บเลย แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ ก็มันยายเร่งแสงเร่งเสียงถึงไปบุ แฮงหลงๆลืมๆอยู่ สามชั้น มื้อนี้อากาศเป็นไงบุ ลมเด้พี่น้องลม ลมวุยวุยวุย พระเจ้าว่าฝนสิตก ห้ำดอกงิ้วดอกม่วง แต่ว่า
เช็ดลงที่แบบขี้ฝุ่นมีแต่ขี้ฝุ่นกันนะ
ไปทางอีสานใต้ละมั้ง
เช็ดรอบๆที่มันเปื้อนอะ ข้างบนอะ
หมู่ยายอยู่ อีสานตอนกลางบ่ ฝั่งตะเวนตก อุดร อุดรมันก็กว้างใหญ่ไพศาลเนาะ ยายก็อยู่วางเคิงกลางสิไปหา
คืนเดียวอ่ะ
อุดรขอนแก่นอยู่เคิงๆ ฝั่งตะเวนตก เข้าในตัวเมืองก็จากบ้านยายไปก็ประมาณ 20 โลกว่าๆ หน่อยๆ ประมาณนั้น ขึ้นรถสองแถวไป สมัยเก่า ซุมื้อนี้ก็ขึ้นคือเก่าล่ะวะ ผู้ใดมีรถส่วนตัวเขาเจ้าก็เอารถส่วนตัวไป ไปหาซื้อของซื้อแมคโครโลตัสไปซะแล้ว แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บแซ่บ น่องไก่ เอามือโลด มันจั่งแซ่บ เปื่อยพอดีเลย ร่อนดี ข้าวเจ้าหอมมะลิ ส่วนมากตาเพิ่นสิกินข้าวกับเกษตร แต่มื้อนี้ อันนี้ข้าวบ้านเฮา ข้าวหอมมะลิบ้านเฮา สีลงสีน้อยธรรมดา ลาวก็กินได้ซุอย่างอยู่ แต่ว่าลาวว่าลาวบ่อุ่นท้อง ถ้าลาวกินข้าวหอมมะลิเพิ่นบ่อุ่นท้อง ก็คือเฮากินข้าวเหนียวแล้วไปกินข้าวเจ้าแล้วเนาะ ยายก็สิเที่ยวหิวอยู่เบิดมื้อ เพิ่นก็เป็นจั่งซั้น ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยายกินข้าวกันเด้อจ้า ผู้ใดบ่ทันกินข้าวเช้ามากินพร้อมกันกับยายเด้อจ้า